เออแค่ ก็กราบสวัสดีผู้ดูทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องคนดีคนเดิม วันนี้ก็มาเล่น Minecraft วันนี้ก็จะมาไม่ได้เอาชีวิตรอดนะ วันนี้ก็จะมาในเล่นในเซิร์ฟเวอร์ ก็ มันก็มีเกมอะไรให้เล่นเยอะแยะเนาะ แต่วันนี้ก็จะมาเล่นเกม ซ่อนแอบ นี่นะ ซ่อนแอบ โอเคกดเลย เฮ้ยไม่ได้พูดนาน เอ้าเปิดมาก็ได้เลือกเลยนะ ก็ ดูจะหนีง่ายสุดก็น่าจะเป็นใบไม้เอาใบไม้ โอเค เกมนี้ก็จะเป็นแบบแบ่งกันเป็นคนซ่อนแอบปกติ แค่คนหาก็จะมีดาบ ส่วนคนซ่อนก็ อ้าว ไอ้เหี้ย อ้าว ซะงั้น โอ้โห เปิดมาเกมแรกได้เป็นคนหาเลย เราจะมองแอบแอบมองไงอะ มองอะไรไม่เห็นเลยอะเออเฮ้อ โอ้โห งานงอกละ ต้องต้องเจียนให้ได้ ต้องเจียนให้ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวอร์เกินพี่เอ้ยมึงเวอร์เกิน มึงเวอร์เกิน มึงเวอร์เกิน จะสวนกันเหรอ จะสวนกันเหรอ โอ้ยผมโดนต่อต้านทุกคน ผมโดนต่อต้านครับ ผมโดนต่อต้าน ตกน้ำแล้วมาเสียเปรียบว่ะ หรือเปล่า โอ้ย เวอร์เกิน เวอร์เกิน อ้าว มีแต่จะตายนะทำอย่างเงี้ยกันอ่ะ อ้าว อ้าว ตายหนึ่ง ตายสอง ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ฟาดหมดเลย ได้รัวๆเลยตะเกีย โอ้โห โคตรลุ้น เฮ้ย เฮ้ย เราได้มือล่า มือล่ามาแล้ว เราได้มือล่ามาแล้ว สบายแล้ว สบายแล้ว โหดูดิอุ้ย ตึงกันเกิน เปิดมากูโดนก่อกบฏแม่งมาลุมตีกู พอได้มาแล้วก็ได้พวกดีๆนี่แหละนะ ดีจัด ดีจัด ทำงานต่อไป เฮ้ย จำได้มีชั้นหนังสือด้วย ก็ฟาดฟาดไว้หมดแหละ อะไรคุ้นคุ้นหูคุ้นตา แบบนี้ไม่เคยเล่นเลยอะ หรือเล่นแต่ลืมไปแล้ววะ พักนี้นะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรขยับนะ เขาน่าจะแอบกันเนียนเลย หาต่อ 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 หืม ตอนโดนลุมตี โอ้ย บล็อกไม้สอง หนังสือสี่เลยเหรอ หนังสือนี่ก็เยอะไปนะ สวยเพื่อนทำไมกูไม่เห็นมันวะเอาตาบอดปะเนี่ยไอ้ท็อป เหลืออะไรบ้างตรงไม้หนึ่ง หนังสือสาม ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อืม ตรงนี้มันเคยมาแล้วล่ะ เออว่ะหรือเคยมาแล้ววะ ตรงนี้ที่เราโดนก่อกบฏปะที่มันลุมฟาดเราอะ ไม่ไม่ใช่ เนี่ยไอห้องเนี้ยหน้าหน้าโดนจัดเลยเนี่ย เช็คทีละอันเลยปะเนี่ย ไม่หรอกมันจะอยู่ได้แค่ที่สูงสูงไม่ก็ที่พอเหมาะ พอเหมาะพอควร อุ้ย โอเค โอเคห้องนี้เคลียร์ โอเคไม่มี หนึ่งนาทีนะหากันต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเวลา เวลาไม่คอยท่า โอ้โห หายากจังวะ ใครมีทริคเกมนี้บอกได้นะ หา ตอนนั้นมันลุมตีเรามันวิ่งหนีมาแถวนี้บอกว่ามันมีบล็อกไม้ปะไม่มีดิ ถึงมีก็น่าจะตายไปละ โอเคหมดเวลาแล้วล่ะ มาเหลือสามตัว มันจะอยู่ไหนวะ มีโดดมาไหม ไม่มีเลยนะ อืม วอวานวาทูเบอร์ โอเคก็จบเกมแรกไปละ โคตรยากเลย เปิดมาก็ได้เป็นคนหาขอร้องอยากอยากซ่อนแต่ต้นบ้าง แต่เกมนี้คนซ่อนแม่งตึงจัดเปิดมาแม่งลุมตีกู ปะโท ถือว่าเก่งมาก ไม่ไม่ถือว่าเก่งเก่งสุดๆเลย คนไหนก็ไม่รู้ลุมตีเรานะ บูทเหรอโหมีซื้อบูทด้วยเว้ย เอ้า อ๋อนี่เลือก โหแมปเดิมเลยเหรอ เอานี้ดีกว่ามันดูมีอนาคตดี ไป เฮ้ย เพื่อนกระโดดใส่ตกใจหมด นะแป๊บนึงนะตอนนั้นตอนนั้นโอ้ยแมปแมปนี้อ๋อแมปนี้แมปนี้แมปนี้ มันแมปเดียวกันกับที่เราเล่นไปเมื่อตอนนั้นวะ ไอ้เชี่ยเลยโคตรไม่เนียนเลยชิตรงที่กูแบบนี้แม่งโคตรไม่เนียนเลย อยู่ไกลมัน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 ไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นมันไม่เห็น เฮ้ยไอ้บล็อกยาตรงนู้นโดนแล้วว่ะ เรียบร้อยดึงความสลนสนใจไปหมด ส่วนเราก็อยู่นี่แหละ โอเคเรามาสิบห้าแต้มนะ อืม ลุ้นจัดเลยเพื่อนเราถ้าจำไม่ผิดตรงข้างหน้าเราตรงเนี้ย มีบล็อกฟางข้าวแล้วก็กำแพงแนวเนี้ยเนี่ยเป็นกำแพงแบบเนี้ยแต่ว่าจะอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นบล็อกเอ่อ เป็นบล็อกบล็อกอะไรวะบล็อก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 หินขึ้นลาอย่างนี้แหละเอ้ยบล็อกหินบล็อกหินตะไคร่เกาะ โอ้นี่ขึ้นยังไงอยากขึ้นมากเลยน่าจะเนียนจัดอะ แล้วก็มีตรงไหนบ้างที่มันดูทรงว่าจะแอบได้ ไหนมันอยู่ไหนโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลยนี่ว่า เราต้องเราต้องสงบนิ่ง อยู่ไหนแล้วอะอ้าวชื่อหายไปเลยเว้ย เห็นแค่คนเดียว คนหาสามคนเอ้ยได้ดาบแล้วเราเราได้ดาบมาแล้วนะสวนได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน โอ้อยู่ไกลเกินก็ไม่เห็นชื่ออีก เอาเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ากลัวเด้นี่อย่างเงี้ย ชิป โอเค ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ I'm so sorry นะครับทุกคน ไม่มีไมค์ดีๆ อันนี้ไมค์แบบไมค์จาก iPad เลย โห โดนไล่แล้วเพื่อนบอกไม้เรา ไอ้บอกใบไม้ เหลืออีกตั้งสองนาทีอ่ะ ไม่อยากออกไปออกไปก็ตายอ่ะ รอเพื่อนแตก โห ระเบิดบึ้มแตกคนหนึ่ง โอเค ขออย่างเดียวอย่าให้เพื่อนขายเราก็พอนะ ถ้าเพื่อนแถวๆเราไปตายก็ อย่ามาสวนกันเด้อ ลุงทำอะไรกันอ่ะ ลุงหากันหรอหรือว่าลุงลุงมาตี ไม่ใช่เขาเขาอะไรวะ เพื่อนไม่ใจกับตรงนี้แหละมันทะลุอะไรเคยตอนนี้แบบแบก เฮ้ยไม่ไม่ไม่มาตาตาเลยว้าว เฮ้ย กดไม่ดีกว่าอันจะจับ มีตัวใกล้ไหมมีตัวใกล้สองตัวดูตรงตายเนี่ยเลยถ้ากดนี้ไม่เนี่ยกดกัง บึ้มก็ไม่มีใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนบล็อกเราลุกออกมาต่อต้านแล้วเราตามเราตาม เราอย่ายอมเราอย่ายอมเราอย่ายอม <laughs> ไอ้เชี่ยเชี่ยก็มันไม่ตามหรอกเชี่ยมันตามเออ โดนกี่ทีตายเนี่ยโอ้โหสามทีตาย จบแล้วชีวิตกู อุ้ยโอ้ย เออไอ้เฮ้ยกูมาตายวิท้าย กูมาตายวิท้ายกูแพ้ไอ้ทีมแพ้ กูมาตายวิท้ายเลย โอ้โห โอเคไม่เล่นละ อ่ะโอเคก็จบแล้วนะทุกคน ก็อยากจะแนะนำนะไอ้เอ้ยชื่อ ชื่อแมปก็แปะอยู่นะเดี๋ยวเสริมรูปไปอีกทีหนึ่งโอเคไป อ่า เกมก็จะมีเยอะมากเยอะให้เลือกนะ แต่ไอ้ที่ คนเล่นเยอะเหรออุ้ยพวกนี้ไม่มีคนเล่นเลย โอเคโอ้เบสบอลนะถ้าจำไม่ผิดผมไอ้แมปเนี้ยเคยเล่นไอ้อันเนี้ยเคยเล่นกับเพื่อนไปแล้ว แล้วก็เล่นเบสบอลแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่นด้วยกันยังไงแบบคู่เดียวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเล่นไม่เป็น เดี๋ยวก็จะไปลองเล่นเบสบอลดูนะถ้าเล่น ถ้าฝีมือแบบพอ พอต่อบล็อกแล้วโดดตกไปตายได้ก็จะเล่นดูนะ แต่ว่าใครรู้วิธีแบบ กดไปแล้วมันคู่กับเพื่อนได้ก็เม้นบอกหน่อยนะ ผมทำไม่เป็นเล่นไม่เป็นอยากคู่กับเพื่อนแต่ว่าพอกดไปก็ ก็ได้คู่คนอื่นก็ต้องไปตีกับเพื่อนบางทีก็ตายก่อนได้เจออีก โอเคทุกคนก็จบแค่นี้ล่ะ ใครรู้อะไรก็บอกเลยครับบ๊ายบาย